อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันเกม Ragnarok M Eternal สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขึ้นต้นเดือนใหม่ใช่ไหมครับก็มีกิจกรรมให้เราทำเยอะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงนะครับกิจกรรมวันแรกเลยกันว่ามันมีอะไรทำบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมและชมคลิปอย่างนี้ผ่านในส่วนของ playlist RagnarokM นะสามารถรับชมได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามานะครับเริ่มกันเลยอันนี้ครับมีในส่วนของ Polling Arcade นะครับก็เป็นอ่า ตู้กาชาใหม่นะครับผมประจำเดือนสิงหาคมเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย นะครับผมจะมาไล่เรียงกิจกรรมและ quest นะครับที่อยู่ในกิจกรรมในวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมก็นะครับมาเริ่มกันที่นะฮะกิจกรรมแรกนะครับคำสาบานแต่งงานนะครับ ก็นะครับจะเป็นนะครับคล้ายๆแบบว่า Adventure Log อะนะครับผมอ่ะถามว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็มันให้เราทำนะครับภารกิจต่างๆนะครับในเกมเพื่อนะครับดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็น Lock Pass นะครับผมก็สูงสุดเนี่ยนะฮะเลเวลเนี่ยคือห้าสิบนะครับผมของรางวัลที่ได้รับนี่คือตามนี้เลยนะฮะอ่าวิธีนะครับ วิธีทำให้ อี เอ็กซ์ พี มันขึ้นเนี่ยก็มีหลากหลายมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่าเนี่ยครับทำภารกิจพื้นฐานนะครับมันก็จะได้พวก อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันสามร้อย สามร้อย แล้วก็ห้าสิบตามนี้เลยนะอันนี้ถ้าทำไปแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็จะขึ้นมานะครับอ่า โอเค ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมเราไปดู Adventure Log กันนะครับถามว่ามีอะไรบ้างแหละที่น่าสนใจนะครับในกิจกรรมอ่าตัว Adventure Log คำสาบานแต่งงานตรงนี้นะครับก็นี่เลยเลเวลหนึ่งนะครับทุกคนจะได้รับอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นไอเทมชิ้นนี้เลยอยู่ด้วยกันยาวนานนะครับก็จะเป็นเครื่องประดับศีรษะตรงนี้นะครับผมก็ให้อ่าเราโดน Demon เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็ Healing นะครับโบนัสแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากคู่มือได้ เดฟสองหรือสามสิบนะฮะตรงนี้อันนี้คือได้ฟรีๆนะ <laughs> ได้ฟรีๆนะ รับไปเลยครับนี่มาถึงก็ได้รับเลยนะครับนอกจากนี้ครับอ่ะผมจะพูดถึงสองอันนะครับ ก็ ถ้าเราปลดล็อก pass เนี่ยก็คือใช้หกสิบแปดเหรียญแมวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ปลดเนี่ยผมจะพูดเฉพาะของข้างบนแล้วกันเนาะตรงนี้ อ่ะมีอะไรนั่งที่น่าสนใจก็จะมีนี่ครับเลยจะเป็นหัวใจตรงนี้นะครับเป็นหัวใจนะครับแห่งรักแท้นะครับอันนี้จะให้อ่าเอาไปใช้แลกในการแลกไอเทมได้นะครับในเกมนะครับแล้วก็มีเหรียญแมวนะครับผม มีเซนนีนะครับผม มีตั๋วอาหารนะครับ มีกาชานะครับ ตู้แดงด้วยนะครับ กาชากลางนะ แล้วก็ rune นะครับผม หัวใจเนี่ยจะได้เรื่อยเรื่อยๆเลยนะครับผม รวมถึงมัสเมโล่ด้วยนะฮะ แล้วก็กาชาตู้ล่างนะครับผม เนี่ยตู้ที่เราจะทำการอัปเดตกันวันนี้เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีหัวใจเต็มไปหมดนะฮะ นี่ก็เลเวลเลเวลสามสิบนะครับ จะเป็นในส่วนกาชาตู้กาลเวลานะครับผม ก็อีก สามสิบ ใบ นี่ครับ เลเวลสามสิบสี่เนี่ย อ่ะสามสิบสามก่อนนะครับ เป็นอ่าโมล่าโกคอยนะครับผม อันนี้ สามสิบสี่ นะครับ ให้เป็น rune ดาวนะครับผม แล้วก็เป็นเซนนี่ อ่ามาถึงเลเวลสี่สิบเนี่ยนะครับ คุณจะได้เฮสแวร์อีกหนึ่งชิ้นก็คือย่ารู้ใจนะครับ ก็จะมีในส่วนของการอ่าประเภทปากนะ ก็จะได้เลือด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage กึ่งมนุษย์แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากคู่มือได้ เอ็ม บี ที เค สามด้วย สามสิบ สังเกตไหมครับว่าอุปกรณ์นะครับ headwear ต่างๆที่ตัวเกมมันแจกใน Adventure Log คำสาบานแต่งงานเนี่ย มันจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ตีกึ่งมนุษย์นั่นเอง ตีคนนะครับ หรือตี monster ที่เป็นกึ่งมนุษย์นะครับ อ่ะ ถัดไปแล้วก็มี Nolan Card ให้ด้วยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมเนี่ย รวมไปถึงอันนี้เลยนะครับ Golden Blade of the Sea นะครับ เปิดมาเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของอุปกรณ์โบราณได้นะครับตรงนี้ นี่เลยแล้วก็สุดท้ายครับเลเวลห้าสิบครับเขาแจกในส่วนของอ่าตู้ที่บวกนะครับบวกแปดนะครับ เป็นประเภทชุดเกราะนะครับผมก็สามารถที่จะมาทำ part ได้ครึ่ง part ด้านบนอ่ะทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ part ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีไอเทมพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าใครอัพ part เนี่ยนะครับหกสิบแปดเหรียญแม่คุณจะได้ตั๋วบวกแปด สองชิ้นนะ บนล่างเลยนะครับ แล้วก็นี่เลย ในส่วนของ Ancient Magic Card Album ครับ ไว้เปิดการ์ด rare นะ แล้วก็ rune ดาวนะครับ สีทองนะครับผม หัวใจได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลเวลยี่สิบเนี่ยนะครับ จะได้เป็น Fey Coin ด้วยนะครับผม มี Fey Coin แจกด้วยนะครับ เดือนนี้นะฮะตรงนี้ อ่ะ รวมไปถึงอันนี้ครับ นี่ครับชิ้นนี้เลยนะครับสำหรับสายเติมนะ เติมเหรียญแมวก็จะเป็นกล่องนะครับ เลือกไอเทมได้นะครับ ก็จะมีไอเทมมากมายเลยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ เป็นไอเทมกาชาเนี่ยนะครับผมตรงนี้นะครับ มีหลายชิ้นมากๆนะครับ อ่ะโอเค ถัดไปนะครับไอหัวใจตรงนี้นะครับ มันเอามาทำอะไรบ้างนี่ครับ มันเอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยนะฮะก็จะมีในส่วนของไอเทมที่เป็นหญ้าขีดฟ้านะ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้เราทำแต่ว่าผมจะพูดถึงหัวใจก่อนละกัน หัวใจเนี่ยนะครับเอามาแลกอะไรดีนะครับผมก็นี่ครับเริ่มมาที่คูปองแฟชั่นนะครับห้าสิบหัวใจนะ นี่เลยนะครับผมคูปองชุดแฟชั่นเนี่ยแลกได้หลายอย่างเลยนะครับ นี่เลยยกตัวอย่างเช่นนี่เลยชิ้นที่หนึ่งนะครับ เป็นเซตนี่ครับไซเบอร์นะอย่างสวยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่ให้ดูนะ นี่แบบนี้เลยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ก็มีอีกนะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ นี่ครับมีชุดแฟร์เพียบเลยนะครับนี่ชุดนี้ผมมีแล้วนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่อย่างเท่เลยนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ Age of Rebellion นะครับ นี่ประมาณนี้นะ นะโอเค โคตรเจ๋งเลยนะครับตรงนี้ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็แลกเป็นอุปกรณ์ Enchant นะครับผม ตั๋วตีออฟแมแถวสี่ได้นะครับผม ก็จะเป็น สามสิบ หัวใจนะตรงนี้นะครับผม แล้วก็มี Killing Rune Stone นะครับ สิบ หัวใจนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ อ่า รูนดาว สิบห้า หัวใจนะครับผม ไล่มาทางขวานะ เดี๋ยวผมไล่ทางขวาก่อนละกัน ซ้ายไปขวาเนาะ แล้วก็มีตัวอวยพรกิลนะครับ แบบใหม่นะครับ กาชานะครับ สามสีเลยอย่างละหนึ่งหัวใจนะ อ่ะแถวล่างกันบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันอันนี้ครับ จะเป็นกล่อง Hardware นะครับผมนี่เลยเพียบเลยนะครับ โอ้โห มีให้ให้แลกลืมเลยนะครับผมก็มาแลกกันได้ สามสิบ อ่า สามสิบ หัวใจก็แลกกล่องตัวนี้อีกนะครับ นี่เป็นนี่ครับ ตั๋วตีบวกนะฮะ บวกสิบเลยนะครับผม โอ้โห อย่างคุ้มเลยนะครับ ตรงนี้แจกทั้งบวกแปดแลกได้ทั้งบวกสิบนะครับผม อ่ะ ก็ไปลองทำกันดูตรงนี้นะ อ่ะ เรามาดู quest ถัดไป กิจกรรมถัดไปกันนะครับผมตรงนี้นะ จะมี quest ให้เราทำนะครับ อยู่ด้วยกันสอง quest ด้วยกันนะฮะ อ่ะ ก็เลยมันที่ อ่า quest นี่เลย Sweet Postcard นะครับ ไปที่พอนเทล่านะ
ก็นะครับ มี เอ็น พี ซี นะครับ อยู่ในเมืองนะครับ นี่คุยกับคนนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกิจคุยเฉยๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกิจ อ่า one time reward นะ อ่ะ ก็บันทึกครับ อืม แค่นี้เองครับ ก็จะได้ไอเทมมาแล้วครับ ก็จะมีเฟคอยนะครับ มี อ่า Green Rune Stone แล้วก็ตั๋วกาชานะครับ ตู้กลาง สามสิบ ใบ อันนี้จะเป็นกิจกรรมทำวันเดียวเท่านั้นนะครับผม อ่า เจอแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ กิจกรรมถัดไปเนี่ยจะเป็น quest นะครับ เป็น quest รายสัปดาห์เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ week ที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ไอ้คำสาบานแต่งงานเนี่ยมันจะมีด้วยกันสี่ quest เนาะ ก็จะมีสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์นี้หนึ่ง สัปดาห์หน้าอีกหนึ่ง สัปดาห์ที่สามอีกหนึ่ง แล้วก็สัปดาห์ท้ายอีกหนึ่งเนาะ อ่ะ เรามาดูของสัปดาห์นี้กันนะครับ อืม คุยไปเลย อ่ะ ง่ายๆนะ ไม่ยากนะครับผม อ่ะ ก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่หนึ่งนะครับผมตรงนี้ อ่ะ เราก็มาโผล่ที่เมืองอามาสึนะครับผม ก็คุย quest ไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ อ่ะ ก็ไปตามทางเนาะ นี่ ไป อ่ะ ก็มาถึงตรงนี้นะครับผม ก็คุยได้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ คุยกันไปเรื่อยๆนะ แล้วเขาก็จะให้เราถ่ายรูปนะครับผม ตรงนี้ เราก็ถ่ายรูปซะ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ อ่ะ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมก็ออก แค่นี้เองครับ อ่ะเรียบร้อยก็ผ่าน quest แล้วนะครับคำสาบานแต่งงานก็ได้ อี เอ็กซ์ พี สามร้อยนะครับผมอ่ะแล้วก็ได้เงินแสนห้านะครับแล้วก็ได้หัวใจแล้วก็ตั๋วกาชานะครับตู้ไกลอีกห้าใบนะครับผมประมาณนี้เองแค่นี้นะครับกิจกรรม อ่ะโอเคนะครับลำดับถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าตู้กาชากันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับอ่าไปสุ่มกาชานะมารับของนะครับเป็น Adventure Pass คำสาบานแต่งงานก่อนเพราะเราทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ รับทั้งหมดไปเลยนะครับนี่ของเพียบเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูตู้กาชากันนะครับก็มาเริ่มกันที่กาชาอัปเกรดก่อนแล้วกันนี่นะครับผมก็จะเป็นตู้กาชามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีสุ่มฟรีกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงนะครับไอเทมกันหน่อยนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้ มาเริ่มกันที่ไอเทม กากสุดเลยแล้วกันนะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า Mystic Swim Ring นะฮะก็ได้เลือดห้าร้อยนะแล้วก็ได้รับนะครับอ่า โดน damage ธาตุน้ำเบาลง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝากคู่มือได้ ดี เค บวกสี่เลือดหกสิบนะครับผมชิ้นถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ อ่า Poling Bubble Gum นะครับ Poling Bubble Gum เนี่ยนะฮะ จะให้ในส่วนของ อิน สองนะครับแล้วก็ Max เอส พี สองร้อยนะครับ ไอเทมถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับ Cupid Poling Blow นะครับผมอันนี้เป็นหลังได้เพนนะฮะอย่างสวยเลยนะครับ คืออ่าเพนห้าเอาเพนห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เมื่อเราใช้อาวุธธนูนะครับ ก็จะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในการใช้อาวุธที่ไม่ใช่ธนูจะได้ Move Speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากคู่มือได้ เอ ที เค หกหก เอ็ม เอ ที เค หกหก ด้วยนะฮะถัดไปเป็นอ่า Tropic Heart นะครับผม Tropic Heart เนี่ยนะครับตรงด้านหน้านะ ก็จะได้ในส่วนของอ่าตีนะครับกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็โดนกึ่งมนุษย์เบาลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในบรรดาที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยอาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับตีกึ่งมนุษย์แรงที่สุดเลยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอ่า Colorful อ่า Virtual Screen นะครับผมนี่นะครับ เป็นประเภทไหนเนี่ย ตรงหัวนะ ตรงนี้นะครับผม อ่ะนี่ใส่ให้หมดเลยถ้าใส่ให้หมดจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าในส่วนของ Colorful Vital Screen เนี่ยนะครับมันให้ในส่วนของนี่ครับทำ damage นะครับ อ่าต่อ เอ็ม วี พี mini นะครับแรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโหแรงมากเลยนะครับ หายากมากๆเลยที่จะมีอาวุธที่ไว้ตี เอ็ม วี พี แรงขนาดนี้นะฮะแล้วก็สมาชิกคนอื่นในทีมเนี่ย ไม่รู้ตนเองเนี่ยนะครับจะทำ damage ต่อ monster นะครับทุกอย่างเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันได้สูงสุดสามชั้นก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้ถือว่าดีมากเลยแล้วก็ฝากคู่มือได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับเรามาดู rate กาชากันว่ามันเป็นยังไงนะฮะสุ่มฟรีด้วยนะครับของตัวนี้ เดี๋ยวสุ่มฟรีก่อนนะครับรอบหนึ่งนะฮะ จัดมา โอ้ได้ยิ้มมาก่อนเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มด้วยตั๋วกาชาเรากันนะครับผมอ่ะจัดไป ผมไม่ได้สุ่มกาชา ROM นานมากแล้วนะเนี่ย อ่าได้ bubble gum มานะครับผมตรงนี้ อ่าได้มาสองชิ้นแล้วนะ นี่ครับมันจะทำสัญลักษณ์ไว้เลยว่าเราได้รับแล้วเห็นปะแต่ก่อนเราจะต้องดูเองนะครับผมนี่มันทำสัญลักษณ์ให้ละ อ่ะตัวต่อไปต่อไปครับ Mystic แน่นอน หรือว่ากัมซ้ำนะครับผมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปหาตั๋วมาเพิ่มแล้วมาสุ่มต่อแล้วกันนะ อ่ะก็มีเพิ่มมานะครับเป็นสามสิบนะอ่ะเรามาสุ่มเล่นกันนะครับผมตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงนะครับ <laughs> ได้แบบว่ากัมสามอันอ่ะถัดไปนะครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้ผมยังไม่ได้สุ่มเมื่อตอนอ่ากลางเดือนที่ผ่านมาเรามาสุ่มฟรีกันนะครับ อันนี้มันชุดแฟร์เนาะกาชาชุดแฟร์ มาไล่เก็บก่อนอ่าได้ฉาดมานะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่าการ์ดนะครับผมการ์ดนะครับอัปเกรดใหม่ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามานะครับมันจะมีอยู่สามใบนะครับการ์ด อ่านูก้านะครับสเปชายการ์ดแองเจลิงการ์ดเนี่ยที่มีการอัปเกรดในส่วนของเปอร์เซ็นต์การได้ที่มากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันตรงนี้เป็นการ์ดบอสหมดเลยนะครับผมอ่ะกดฟรีด้วยนะครับ Archer Skeleton เฮ้ยโอ้โอเคเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Archer Skeleton การ์ดนะครับผมขอดูราคาหน่อยผมจำราคาไม่ได้แล้ว อ๋อนี่มันเป็นเซิร์ฟที่ไม่แพงดิ มันไม่ใช่เซิร์ฟ Eternal Love นะครับถ้า Eternal Love เนี่ยนะครับการ์ดจะราคาแพงมากๆนะครับผม อ่ะตรงนี้นะฮะ เหมือนเดิมครับก็มากด Adventure Log กันต่อนะฮะอันนี้เป็น Adventure Log ของเกมปกตินะครับ อ่ะโอเคนะผม quest ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็ อ่ะก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again.